สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ กับบรรยากาศฝนโปรยปราย เทวดาช่างมาตรงเวลาจริงๆนะคะ กับขอเพิ่นไว้เนาะค่ะว่า อันน้ำแห้งให้จักต้นข้าวตั้งโตได้แน่ ว่าซั่นจั่งตก อย่าฟ้าวตกละไวหลาย บอกเพิ่นไว้แบบนี้เนาะค่ะ นี่มื้อนี้เพิ่นมาแล้ว น้ำแห้งแล้ว ข้าวกะตั้งโตได้แล้วนะคะ เริ่มติดแล้วนะคะ เพิ่นกะโปรยปรายมาพอดีเลยนะคะ อุ้ย ขอบคุณเทวดาหลายๆ ด้วยค่ะ
แม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัดสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูว่าในแปลงสังเกตการณ์ข้าวนะคะ ตุ๊กก็จะเรียกว่าแปลงต้นตาลนะคะ ไฮ่กกตาลนะคะ ตุ๊กได้ทำอะไรกับแปลงนี้บ้าง ได้ปลูกข้าวหรือมีวิธีการปลูกหรือใช้แปลงนี้ในการทำประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ ก็จะพามาดูนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านหน้าที่เราเห็นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นข้าวนะคะ เป็นข้าวเหนียวหอมกุสุมานะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดเมล็ดพันธุ์ที่ต่อพันธุ์มาจากปีที่แล้วที่ปลูก 5 ต้นนะคะ แล้วก็เอามาเพาะเพื่อที่จะปลูกในปีนี้อีกรอบนึงนะคะ เพื่อที่จะเก็บรักษาพันธุ์นะคะ วิธีการเก็บรักษาพันธุ์ข้าวที่ดีที่สุดก็คือปลูกให้มันอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ ตุ๊กก็จะมีข้าวอยู่ไม่กี่สายพันธุ์นะคะ ที่จะเวียนกันปลูกแบบนี้นะคะ ก็คือจะปลูกปีนี้เสร็จแล้วเก็บเมล็ดพันธุ์ส่วนหนึ่งที่สำหรับชุดคัดเฉพาะเป็นเมล็ดพันธุ์ชุดปิดนะคะ คัดเฉพาะสำหรับเรานะคะ เก็บไม่เยอะประมาณรวงหรือ 2 รวง เพื่อที่จะเก็บไว้ในตู้เย็นเพื่อที่จะปลูกสลับนะคะ ในปีถัดๆไป อย่างตัวนี้ปีนี้เราปลูก เราก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์ แล้วก็ปีหน้าจะไม่ปลูกพันธุ์นี้นะคะ ปีหน้าจะเอาอีกพันธุ์หนึ่งมาปลูกสลับ แล้วปีถัดๆไปอะค่ะ ต้องดูแผนดีๆว่าเราจะเอาลงแปลงนาในปีไหนนะคะ ปีนี้ก็จะมีไม่เยอะนะคะ ไม่ถึง 1 งานนะคะ ก็จะมีตุ๊กก็จะเก็บพันธุ์นะคะไว้ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะแบ่งให้กับผู้ที่สนใจสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะคะ เพื่อที่จะให้ได้ไปปลูกกระจายความเสี่ยงว่าอย่างถ้ามันซับด้วยเป็นข้าวนาปีนะคะ สภาพดินฟ้าอากาศที่แปรปรวน มันอาจจะทำให้ปีนั้นๆเราไม่ได้เมล็ดพันธุ์นะคะ เราก็จะ ไป รับเมล็ดพันธุ์จาก กัลยาณมิตรที่เราส่งให้ไปปลูกหรือคนที่สนใจในการที่จะปลูกต่อนะคะ ก็คือแบ่งปันกันค่ะกระจายชุดความเสี่ยงไปนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะเอาไว้กินนะคะ เพื่อที่จะมันต้องมีชุดที่เราเก็บเกี่ยวแล้วก็มากินเพื่อที่จะดูว่า รสชาติความหอมความนุ่มอร่อยหรือสัมผัสต่างๆนะคะ texture ต่างๆมันยังคงที่อยู่หรือเปล่านั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นข้าวเหนียวหอมกุสุมานะคะ ใช้วิธีการปักดำแบบกล้าต้นเดียว อายุกล้าประมาณ3สัปดาห์นะคะ นี่ก็ปักดำผ่านไปได้ประมาณ1สัปดาห์แล้วนะคะ ก็จริงๆนาแปลงนี้น้ำนะคะจะเต็มถึงคันนู่นเลยนะคะ แต่ว่าตุ๊กได้ทำการสูบออก แล้วก็ขอเทวดาฟ้าฝนว่า หยุดตกสัก1สัปดาห์ได้ไหมเพื่อที่จะให้ตุ๊กได้จัดการกับแปลงนี้นะคะ จัดการต้นข้าวกับแปลงนี้ที่มีหลากหลายอายุให้เขาได้ตั้งตัวติดดีก่อนแล้วค่อยตกได้ไหมนะคะ ซึ่งรอบๆแถวนี้นะคะ ก็คือน้ำจะเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูว่ามีตุ๊กลงข้าวอะไรบ้างนะคะหนึ่งในสายพันธุ์นั้นก็คือข้าวเหนียวหอมกุสุมานะคะ นี่จะเป็นชั้นที่คัดพันธุ์พิเศษเพื่อที่จะรักษาและอนุรักษ์พันธุ์นี้ไว้ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะแบ่งจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจนะคะ ก็คือ นี่นะคะ ปลูกไม่เยอะแค่นี้นะคะ แปลงนี้เนื้อที่รวมๆเป็นตีเป็นตัวเลขกลมๆประมาณ1งานนะคะ จริงๆก็อาจจะไม่ถึงนะ เพราะว่าตุ๊กได้ ทำตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีนึง ได้ถมดินตรงนู้นลงมาเพื่อทำการเพาะปลูกพืชผักนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นนี้นะคะ นี่นะคะ อายุข้าวก็ ยังไม่ถึงเดือนเท่าไหร่นะคะ ตุ๊กเอามาปักตรงนี้ลงตอนที่เขาอายุได้9วัน นะคะ งอกขึ้นมาแล้วได้9วัน ตุ๊กก็เลยเอามาลงแปลงตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นสุธิยามินินะคะ จะเป็นข้าวที่ เกิดจากการ เขาเรียกว่ากลายพันธุ์ด้วยยีนของเขาโดยธรรมชาตินะคะ เราพบเห็นในแปลงนา แล้วก็เลยเก็บออกมาแล้วก็ทดลองปลูกดูนะคะว่า เขากลายดีหรือกลายร้ายนะคะ อันนี้จะเป็นสุธิยามินิ2ก็คือปลูกรอบที่2แล้วนะคะ นี่นะคะ มี อันนี้เมล็ดจากหนึ่ง เอามาแค่ตัวอย่างนะคะ ก็คือจาก1รวงแต่เราเลือกมาแค่ 1-2 เมล็ดด้วยเนื้อที่ที่น้อย ถ้าตัวนี้ไม่ได้ เราก็จะกลับไปปลูกในกระมังนะคะ เพราะตัวนี้เป็นข้าวไม่ไวแสงนะคะ เป็นข้าวดำข้าวสีดำ ตอนที่แคะเมล็ดดูจะเป็นข้าวเจ้าสีดำไม่ไวแสงนะคะ ตัวนี้ก็นี่คือ1กอ อันตัวอย่างจากกอที่2ตัวอย่างจากกอที่3ไปอย่างนี้นะคะ ตุ๊กจะเลือกมากอละ2เมล็ดนะคะ พอเขางอกขึ้นมาตัวนี้อีกเมล็ดหนึ่งตายไปแล้วก็เหลือ1เมล็ดแล้วก็จะปลูกแยกแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ข้าวไม่ไวแสง
นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูอีกนะคะ ตามมาเลยส่วนตัวที่3จะเป็นตัวนี้นะคะ จะอยู่ อันนั้นเป็นข้าวเหนียวหอมกุสุมาเนาะแล้วก็สุธิยามินิ2นะคะ เราก็จะมี ตัวนั้นจะเป็นผักพายนะคะผักพายใหญ่มาปลูกไว้ เพื่อที่จะ ตุ๊กแพลนว่า อย่างทำนาแปลงตัวอย่างมันจะต้องมีระยะเว้นระยะระหว่างพันธุ์ข้าวที่กว้างพอสมควรนะคะ 3-4 เมตรอะไรเงี้ย ก็มีความคิดว่าในระหว่างช่องที่เราเว้นระยะเราสามารถทำประโยชน์อะไรจากแปลงนาได้บ้าง ก็เลย ทดลองเอาผักพายนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นผักธรรมชาติแล้วก็เราทานได้นะคะ มาลองดูนะคะ ก็เริ่มจากอันนี้เป็นต้นพันธุ์มาจากแปลง ของอาจารย์ตุหลางนะคะ ก็เอามาลองดูเดี๋ยวปีหน้าค่อยขยายนะคะ ลองดูว่า คือถ้ามันแม่บอกว่า มันจะแพร่เร็วนะคะแล้วมันอาจจะเป็นวัชพืชในนาข้าวตุ๊กก็เลยเลือกที่จะลงที่แปลงเล็กๆนี้คือถ้ามันเยอะเกินไปเราก็สามารถจัดการมันได้ด้วยความที่แปลงมันไม่ใหญ่นะคะทีนี้มาดูพันธุ์ข้าวนะคะ ตัวที่3ตัวนี้นะคะจะเป็นข้าวเรื้อจากข้าวตัวอย่าง F3 ของปีที่แล้ว ทีเนี้ยทำไมตุ๊กถึงปลูกเป็นแถว ก็คือจริงๆ1แถวก็มาจาก1ต้น คือพอมันเป็นต้นเล็กๆ พอมันเริ่มโตขึ้นนะคะ มันจะแตกกอใช่ไหมคะ พอแตกกอตุ๊กก็เลย เนื้อที่มันเหลือเยอะเนาะ เนื่องจากว่าข้าวตัวอย่างตุ๊กมันตายไปเยอะ มันเพาะแล้วหนูกินบ้างน้ำท่วมบ้างมันตายไปเยอะมันเหลือน้อย ก็เลยเอาข้าวเรื้อนะคะ เรียกว่าข้าวเรื้อนะคะ เป็นข้าวเรื้อ F3 คือเราจะค้นหาที่มาที่ไปของมันไม่ได้ว่ามันมาจากกอไหนนะคะ เราก็จะปลูกไว้ตรงนี้ นะคะหนึ่งแถวก็คือ1กอ1แถวจาก1เมล็ดนั่นเองค่ะอันนี้เพิ่งลงได้3วัน อันนี้เสร็จทีหลังนะคะ ก็คือปลูกตัวนี้ทีหลัง ตุ๊กจะไปปลูกข้าวตัวอย่างตรงนั้นก่อนที่บางๆที่มองไม่เห็นนะคะ เป็นข้าวกล้าจากกล้ากระมังมันจะต้นเล็กหน่อยนะคะ อายุไม่ถึงเดือนก็คือรีบเอามาลงก่อนที่น้ำจะมาให้เขาติดก่อนนะคะ อันนี้ก็อายุได้ประมาณหลังจากลงดินได้3วันนะคะ นี่ก็คือตุ๊กสูบน้ำออกนะคะ นี่เราจุดที่เราสูบน้ำคือตรงนี้นะคะ สูบน้ำออกแล้วก็ทำการปักดำนะคะ นี่คือข้าว F3 ถ้าปลูกแล้วถ้าชิมเม็ดดิบถ้าไม่อร่อยหรือเราไม่ชอบเราก็จะเกี่ยวให้ไก่ นะคะ เพราะว่าเรามีสัตว์เลี้ยงอยู่ ทีเนี้ยแถวตรงนั้นนะคะนี่จะเป็นเวสสันตระ2ต้นที่มันอยู่ในนี้นะคะ เวสสันตระ2ต้นแล้วที่เหลือก็จะเป็นอรวีนะคะ ซึ่งมันจะออกรวง คนละช่วงเวลากับข้าวตัวอย่างที่ตุ๊กมีข้าวตัวอย่างตุ๊กมันจะออกรวงช้า มันจะใช้ เกี่ยวประมาณเกือบกลางเดือนธันวา แต่อันเนี้ยประมาณ 15 ถึง 20พฤศจิกาก็เกี่ยวแล้วนะคะ ก็เลยเอามา1แถวไว้ตรงนั้นนะคะ นะคะ นี่ อันนี้คือตัวที่3ตัวที่4ก็คือเวสสันตระ2ต้นแล้วก็ อรวีนะคะ ส่วนด้านข้างตรงนี้เป็นแปลงผักนะคะ ยังไม่ได้จัดการเพราะเราต้องจัดการนาให้ทันน้ำก่อน เห็นไหมคะว่าฝั่งนู้นเป็นกุสุมานะคะ กุสุมาเป็นแถว ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นข้าวตัวอย่าง F4 ของตุ๊กที่อยู่ในกะละมัง จะเห็นว่าหลังจากที่เราปลูกไปมันก็จะมีปลาหรือ น่าจะเป็นปลานะคะมากัดบ้าง อันนี้ก็คือธรรมชาติคัดสรรให้ค่ะ ก็คือ สูบน้ำออกแล้วก็ยังเหนือการควบคุมเขาก็ยังกัดอยู่ ก็คือเอาเป็นว่า เราเอาต้นที่รอดนะคะแล้วกันนะคะ เพราะว่า <coughs> เราก็คิดว่า มันต้องมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่แล้วนะคะ บางทีเราควบคุมปัจจัยทุกอย่างได้ไม่ทั้งหมดก็เอาต้นที่รอดนะคะ ก็จะมีอันนี้เริ่มโตขึ้นแล้วนะคะ นี่น่าจะได้ประมาณสัก5วันแล้วค่ะ หลังจากปักลงนะคะ ปักดำลง ตอนนั้นจะต้นเล็กกว่านี้นะคะ นี่ก็เริ่มโตขึ้นมาแล้วนะคะ ก็คือถ้าฝนมา น้ำขึ้นมาอีกสัก5เซนหรือ10เซนเขาก็ <coughs> ยังอยู่ได้เพราะว่าเขาเริ่มติดแล้วนะคะ นี่คือข้าวตัวอย่างนะคะ1 2 3 4 5อันนี้6นะคะ ข้าวตัวอย่าง แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นข้าวตัวอย่างเหมือนกัน นี่กัดใหม่ๆเลยตรงนั้น นี่ก็กัดออกมานะคะ น่าจะเป็นปลาเพราะว่าหอยคิดว่าเก็บออกหมดแล้ว ไม่เป็นไรค่ะช่างมันแล้วก็ ในระหว่างที่เราทำการศึกษาหรือทดลองหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีปัจจัยความเสี่ยงต่างๆเยอะที่เราควบคุมไม่ได้เราก็ต้องทำใจไปด้วยนะคะปล่อยวางไปด้วยเนาะจะได้ไม่ต้องคิดมาก เนี่ยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นข้าวตัวอย่างอีกนะคะที่รอดจากน้ำท่วมก็คือตอน <coughs> ที่ หว่านกล้าเสร็จ คืนนั้น หว่านวันนี้นะคะในกลางคืนคืนนั้นน้ำขึ้นมาคือเต็มนี่เลยนะคะ เต็มเลยแล้วก็พยายามสูบออกเขาก็พยายามงอก นี่คือรอดจากน้ำท่วมนะคะจาก4ตัวอย่างน่าจะเหลือแค่นี้ค่ะเหลือแค่2ตัวอย่างตัวนี้เหลืออยู่1 2 3 4 5ตัวอย่างนี้เหลือ10ต้นส่วนนั้นเหลือ2ต้นส่วนอีกตัวอย่างหนึ่งก็ขึ้นมาอยู่4ต้นแล้วก็มาตายอีกรอบหนึ่งตอนที่น้ำขึ้นมาอีกหลังจากที่เราสูบออกแล้วน้ำขึ้นมาเขาก็ตาย ส่วนตัวนี้จะเป็นข้าว สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นไรซ์เบอร์รี่หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่ามันมากับดินที่เราซื้อมาถมถนนทีนี้ต้นมันสวยด้วยความที่เราชอบข้าวสีค่ะต้นเป็นสีเมล็ดเป็นสีอะไรต่างๆเราชอบนะคะเราก็เลยตุ๊กก็เลยเอามาเนี่ยค่ะเอามาปักดำ ไว้ตรงนี้นะคะจริงๆมันได้มา เลือกมาแค่ประมาณ14ไม่ถึง20ต้นนะคะ10กว่าต้นเสร็จแล้วเอาปักดำอนุบาลไว้เขาใกล้จะตายเนาะมันแล้งแล้วเขาจะตายก็เลยเห็นว่าต้นมันเป็นสีแดงๆก็เลย ไปถอนมาแล้วก็มาปักดำไว้ที่นี่นะคะทีนี้เขาก็แตกกอ แล้วก็เลยทำการ พอถึงเวลาดำจะปักดำนะคะ เขาแตกกอเยอะมากตุ๊กก็เลยทำการฉีกกล้าออกมาขยาย จริงๆถ้าข้าวตัวอย่างตุ๊กมันขึ้นเยอะหนูไม่มากวนหรือน้ำไม่ท่วมคือมันจะเต็มแปลงนี้ทั้งหมด นะคะแต่มันก็ต้องมีแผน2แผน3เพราะว่าเราทำนาปีบางอย่างเราควบคุมไม่ได้นะคะ พอมันข้าวไม่เต็ม ข้าวมันไม่พอพื้นที่มันเหลือเยอะก็เลยต้อง เอาตัวนี้นะคะมาฉีกกล้าออกนะคะแล้วมาปักดำใหม่ นี่นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8นี่ตัวที่9นะคะ คาดการว่าเดี๋ยวเรามารอดูอีกทีตอนที่เขาออกรวงนะคะว่าเป็นข้าวอะไร ส่วนตรงนี้ ค่อยๆทยอยทำไปทีละแปลงนะคะเดี๋ยวมะเขือเราจะรื้อที่ตุ๊กบอกว่าพื้นที่มันหายไปบางส่วนคือตรงนี้ตุ๊กมาถมใหม่เพื่อทำแปลงปลูกผัก ให้เรามีอาหารกินในช่วงที่เราอยู่ที่นี่นะคะตอนนี้ก็เริ่มลงผักหน้าฝนนะคะก็หยอดถั่วไปเป็นถั่วขาวท้ายแดงนะคะเป็นถั่วพื้นบ้านที่นี่นะคะก็จะมี ขึ้นงอกบ้างไม่งอกบ้างตัวไหนไม่งอกเดี๋ยวเรามาหยอดเพิ่มนะคะมีเมล็ดพันธุ์อยู่นะคะซึ่งเก็บปลูกต่อทุกปีแล้วก็มีบวบพวง นะคะที่กำลังงอกเดี๋ยวมะเขือเราจะรื้อออกนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูต่อ โอ้โหปลาลูกคอกอ้อมมาฝั่งนี้นี่ก็ยังเป็นข้าวต้นแดงอยู่นะคะ นี่นะคะที่เราแยกฉีก กล้านะคะแยกหน่อเขาออกมาแต่มันแก่พอสมควรแล้วล่ะค่ะมันน่าจะเป็นข้าวอายุสั้นมันแก่พอสมควรแล้วแต่ทดลองดูว่าถ้าเราแยกตอนแก่แล้วมันจะเป็นยังไงนะคะก็คืออันนี้ก็ศึกษาไปด้วยคือผลลัพธ์ หรือ ผลการทำแล้วก็คือบางทีมันอาจจะได้ อาจจะสำเร็จหรืออาจจะล้มเหลวแล้วก็ได้บันทึกไว้ว่าควรทำอะไรยังไงนะคะควรทำหรือไม่ควรทำแบบไหนนะคะตัวนี้ก็จะเป็น เนี่ยค่ะข้าวต้นแดงใบเขียวมันก็จะมี ตรงโคนที่เข้มๆออกม่วงๆแล้วตรงโคนที่ออกชมพูชมพูอ่อนๆนะคะเราก็แยกไว้นะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็น2ต้นข้างหลัง น่าจะเป็นป้อมสยามส่วนอันเนี้ยตุ๊กเอามาจากแปลงที่ตุ๊ก ปลูกหอมกระดังงาแต่มาดูก่อนว่ามันใช่ไหมเพราะตอนที่ตุ๊กปลูกหอมกระดังงานะคะต้นเขาจะไม่เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ เขาจะไม่แดงแบบนี้ทีนี้ก็เลยก็แยกออกมาดูว่า มันเป็นข้าวอะไรเป็นข้าวปนข้าวเจ้าแดงหรืออะไรยังไงนะคะก็เลยแยกออกมาดูแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะก็จะมีทั้งหมด หอมกุสุมาสุธิยามินิ2ข้าวเรือตรงนั้นข้าวเรือ F3 เป็น3นะคะ4ก็คืออรวี5ก็คือเวสสันตระ6ตัวอย่าง7ตัวอย่าง8ตัวอย่าง9ก็คือข้าวต้นแดงนี่ค่ะ9 10ป้อมสยาม11ก็คือตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะปลูกไม่เยอะนะคะแปลงนี้สำหรับศึกษา หรือสังเกตการพันธุ์ข้าวเราใส่ข้าวได้ หลากหลายสายพันธุ์ แต่ว่าด้วยพื้นที่จำกัดเราจะใส่อย่างละ เราจะปลูกอย่างละไม่เยอะนะคะ ปลูกอย่างละไม่เยอะนะคะ เราก็จะปลูกประมาณนี้เพื่อทำการสังเกตนะคะว่าควรทำแบบไหน อันไหนที่เหมาะสมกับเรากับแปลงนี้นะคะ อย่างตัวนี้ก็คือ เหนียวหอมกุสุมาที่เราปักดำกล้าต้นเดียวนะคะ เราก็จะมีได้รู้ว่าลักษณะต้นกล้าที่เราควรหว่านหว่านห่างหว่านถี่แบบไหน อายุกล้าเท่าไหร่ที่เหมาะสมที่จะเอามาลง แล้วก็ดูว่ามันแตกกอหรือแตกกิ่ง แตกแขนงประมาณไหนที่มันแข็งแรงดีนะคะ นี่นะคะ สำหรับวันนี้แม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัดก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับ คลิปหน้านะคะ คลิปวิดีโอหน้าจะมี สาระการเรียนรู้สำหรับใน วิธีการที่ตุ๊กทำอยู่นะคะ ชาวนาฝึกหัดอย่างแม่ตุ๊กทำอยู่มีอะไรบ้างจะมานำเสนอให้เพื่อนๆนะคะ ได้ติดตามชมกันว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลวอะไรยังไงก็ให้เพื่อนๆนำไปปรับใช้กันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ